มาดูกันต่อที่ธนาคารไทยพาณิชย์ครับได้ร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยในการร่วมทดสอบสกุลเงินดิจิทัลภาคประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน CBDC SCB ครับ ดร.ชาลีอัศวธีรธรรมนะครับรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงาน digital banking ของธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่าธนาคารมุ่งมั่นนำขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและความเชี่ยวชาญทางการเงินในเชิงลึกตลอดจนความพร้อมด้านทรัพยากรของธนาคารมาใช้ในการสนับสนุนและผลักดันโครงการสกุลเงินดิจิทัลหรือว่า CBDC ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยโดยได้พัฒนาแอปพลิเคชัน CBDC SCB นะครับเพื่อทดสอบการใช้งานฟีเจอร์พื้นฐานอย่างเช่นการเติมจ่ายโอนแล้วก็แลกคืน CBDC นี่ฮะ โดยได้เริ่มทดสอบการใช้งานนะครับที่บริเวณธนาคารแห่งประเทศไทยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและเริ่มขยายบริเวณทดสอบมายังร้านค้าโดยรอบธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่และจะมีการทดสอบใช้งานไปจนถึงประมาณไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ครับ โดยมีผู้เข้าร่วมทดสอบนะครับในวงจำกัดร่วมกับธนาคารก็คือเป็นพนักงานของ SCB แล้วก็พนักงานในกลุ่ม SCBX รวมทั้งสิ้นประมาณ 3,000 ราย จะทำการเติม CBDC ผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ที่ได้เชื่อมต่อกับแอป SCB Easy และสามารถแลก CBDC กลับคืนเป็นเงินในบัญชีดังกล่าวได้ตลอดระยะเวลาทดสอบ ซึ่ง 1 CBDC เนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทเสมอนะครับโดยการทดสอบในครั้งนี้อยู่ภายใต้ขั้นตอนและกระบวนการดูแลผู้เข้าร่วมทดสอบที่มีมาตรฐานความปลอดภัยเดียวกันกับลูกค้าของทางธนาคารครับ สกุลเงินดิจิทัลสำหรับภาคประชาชนนะครับที่ออกโดยธนาคารกลางหรือว่า Retail CBDC คือเงินในรูปแบบธนบัตรที่ถูกพัฒนาให้กลายสภาพเป็นเงินดิจิทัลทำให้การถือ Retail CBDC เนี่ยเทียบเท่ากับการถือธนบัตรไม่มีความเสี่ยงครับนับเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินครั้งสำคัญที่จะเชื่อมโยงและเพิ่มโอกาสต่อยอดเพื่อรองรับนวัตกรรมในทุกมิติอย่างเช่น Open DLT Blockchain นะครับ Programmable Payment นะครับในอนาคตนอกจากนี้ยังช่วยลดการแลกเปลี่ยนผ่านตัวกลางช่วยให้ประชาชนและภาคธุรกิจของไทยเข้าถึงบริการการเงินรูปแบบใหม่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยตรวจสอบได้แล้วก็แน่นอนต้องมีต้นทุนที่ถูกกว่าปัจจุบันนี้ด้วยครับ
ถือเป็นแนวทางนะคะที่ธนาคารกลางทั่วโลกนะปัจจุบันนี้ก็มีการทดลองนะคะสกุลเงินดิจิทัลแล้วค่ะ
ครับ